ว่าด้วยเรื่อง การใช้เงินนะครับ เวลาเราใช้เงินเนี่ยเราไม่ใช้เงินตัวเองก็ใช้เงินคนอื่นนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเงินตัวเองครับ อันนี้คือเงินคนอื่น อันนี้คือตัวเอง บางทีเราก็ใช้เงินตัวเองเพื่อตัวเองเห็นไหมฮะ หาเงินมาเองใช้เงินเพื่อตัวเอง อันนี้เรื่องปกติประมาณนี้ บางทีเราก็หาเงินตัวเองมาแต่ไปเพื่อคนอื่น เช่นว่าหาเงินมาเสร็จก็ไปช่วยเหลือครอบครัวอย่างนี้ของเรา ช่วยเหลือครอบครัวเอาไปเลี้ยงลูกน้อง ประมาณนี้อะไรก็ตามที่เป็นการใช้เงินตัวเองเพื่อตัวเองเนี่ยหรือใช้เงินตัวเองเพื่อคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเป็นเงินของเราไม่มีปัญหาครับ ปัญหามันจะมักจะเกิดตรงว่าเราเอาเงินคนอื่นเนี่ยมาช่วยตัวเอง เงินคนอื่นมาให้ตัวเองเนี่ยครับมาใช้เพื่อประโยชน์ของเรา หรือเอาเงินคนอื่นเนี่ย มาเป็นมาให้ประโยชน์กับคนอื่น กรณีที่เป็นเอาเงินคนอื่นมาให้ประโยชน์กับเรา เช่นว่า เอาเงินหลวงไปใช้บ้านหลวง หรือใช้รถของหลวงเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เช่นเอาเงินหลวงไปรับลูก เช่นเอาบ้านหลวงไปให้ครอบครัวไปให้เพื่อนเราอยู่อะไรเงี้ยเป็นการ เอาเงินคนอื่นมาเพื่อตัวเอง อันเนี้ยก็จะมีปัญหา กรณีนี้คือการเอาเงิน กรณีที่สองคือเอาเงินคนอื่นไปให้คนอื่น เช่น เอาเงินคนอื่นเป็นเงินหลวงเนี่ยเป็นงบเลี้ยงอะไรเนี่ยนะครับ เอาไปเลี้ยง คนอื่นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ทำการ ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปมาประชาสัมพันธ์ตัวเอง ประมาณนี้ไอ้อย่างนี้ก็แปลว่าตัวเองก็ได้ประโยชน์อยู่ดี ถึงแม้ว่าเป็นการใช้เงินคนอื่น เพื่อคนอื่นก็ตามอ่ะแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าตัวเองอ่ะย่อมได้ประโยชน์จากการประชาสัมพันธ์หรือการ หานโยบายอะไรก็ตามที่ประกาศไว้นี่แหละครับ ตัวเองได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้มันก็เข้าข่ายการเอาเงินของหลวง ไปทำประโยชน์ให้กับตัวเอง อ่ามันผิดชัดๆอยู่แล้วครับ ทีนี้ครั้นจะไปบอกว่า เฮ้ยฉันไม่ได้ผิดคนเดียวนะ คนอื่นเขาผิดเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ยมึงก็ดูสิโอ้โหไม่ฉันไม่ได้ผิดคนเดียว อันนั้นก็เป็นเรื่องของคนอื่นครับ ก็ไปเปิดเผยแหกไปให้หมดเลยครับ คือจะบอกว่าคนนั้นเลวกว่าฉันไง คนนั้นเลวกว่านะ ฉันเลวน้อยมาก คุณจะไปยุ่งอะไรนักหนาเนี่ยเอาปะครับ ถ้าคิดอย่างนั้นคุณก็รีบจ่ายเงินคืนเข้าไป หรือก็ไม่ต้องปฏิเสธ ยิ่งคุณปฏิเสธเรื่องก็ยิ่งลุกลามครับ หรือจะไปบอกว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะ ไปกังวลเรื่องนี้ทำไมวะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ พอพวกรัฐมนตรีเข้ามาแล้วเขาจะมารีบถอนทุนคืน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า ตรรกวิบัติตรรกวิบัติเหมือนกัน เพราะว่าประเด็นนี้ไม่อยู่ที่ว่า เป็นมีมีการเอาเงินคนอื่นอะไปเลี้ยงคนอื่นแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเองนะครับ มันก็เป็นคดีที่แยกกรรมกัน มันเป็นคนละ คนละ คนละกรรมกัน กรรมใครกรรมมันคุณก็ไป defend เอาเอง ประมาณนั้นคุณก็อย่ามัวทะเลาะกัน กรรมใครกรรมมันก็ defend กันไป ถ้าใครไม่พอใจก็มาทัวร์ตรงนี้ <laughs> มาทัวร์ที่ช่องผมเนี่ย ก็ทัวร์ไปทัวร์ไป ซึ่งซึ่งมันก็ปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทัวร์ก็ต้องมาแวะเวียนบ้าง นะครับ ก็รวยกว่าย่อมดีกว่าครับผม